ขอบคุณของขวัญนะ
โอเค
แข่งอีกเหรอ
ใช่แข่งอีกสักเกมสองเกม ต่อ
ไปเลยค่ะ
ขอถามอีกทีเมื่อกี้หลายคนอาจเพิ่งเข้ามาเรา อายุ19เริ่มเล่นพิณตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุ8 ถึง 9 ปี
8 ถึง 9 ปี8 ถึง 9 ปี ก็คือระหว่าง8ขวบถึง9ขวบเอาเป็นว่าเราเริ่มตอน8ขวบ
เปล่าค่ะแค่ดูพี่เล่นค่ะแต่ว่าหัดจริงๆ11 ปี
<laughs> เอาดิ <laughs> เป็นไง คือผมจะหลุดพูดคำว่ากวน <laughs> ไปไม่ถูกเอา ได้เวลาจูนสายพี่ซันเลือกเพลงที่ต้องจูนสายหนักๆบ่อยๆนะครับผมเราจะให้น้องจูนบ่อยๆตลอดเวลาเอาเป็นว่าสรุปเราเริ่มเล่นพิณตอน11 ปี
ปีใช่
งั้นครั้งหน้าอย่าบอกว่า8 ถึง 9 ปีนะ <laughs> เวลาใครถามแล้วก็บอก11ปีไปเลยแต่คือต้องบอกก่อนว่าตอน8 ถึง 9 ปีเนี่ยเราชอบดูพี่เล่นพิณ
ใช่ค่ะ
พี่ชาย
ค่ะ
วันนี้มาไหมใช่ไหมหรือไม่
ไม่มาพี่อยู่อุบลค่ะ
เรากลัวอะไรหรือเปล่าไม่มองกล้องเนี่ย <laughs> ต่อปกติเห็นน้องเขาไลฟ์คนเดียวนี่คือแบบ สตูเราเป็นอะไรวะใครมาไม่ค่อยมั่นใจสักคนเลยกูงงจริงๆเลยเว้ย แปลกดีเดี๋ยวเรามาสั่งกันต่อ หน้าทองเราเล่นบ่อยไหม
บ่อยค่ะพี่อันขอบ่อย
พี่อั๋นขอบ่อย แนะนำต่อแนะนำต่อคือเพลงแนะนำต่อหรือแนะนำตัว
แนะนำตัว
แนะนำตัวอีกทีหนึ่งชื่ออะไร อีกทีหนึ่งไม่เป็นไรวันนี้ใครมารายการพี่อาจต้องแนะนำประมาณ400ที
เขาอาจจะหมายถึงเพลงแนะนำตัว
ก็พี่ถามเราว่าเพลงแนะนำตัวหรือให้แนะนำตัวเราบอกพี่ว่าแนะนำตัวโอ้โห กูละงึดนี่ภาษาอีสานไหม กูงึดจริงๆตอนนี้ไม่เป็นไรนะฮะ เบสขยับกล้องไปหน่อยดิอีกนิดนึงกูว่าต้องเข้าบนโต๊ะแล้วแหละไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละเบสไม่เป็นไรมันขยับไม่ได้ละ ชาร์จอยู่เพื่อนๆนี่แหละห่างๆแบบเนี้ยนานๆเลยเจอเด็กกวนทีนะครับเพลงแนะนำตัวเสียงน้องเบามากวายนะช่วยกูพูดเสียงดังเถอะ
เพลงแนะนำตัว
เอาเป็นว่าติดไมค์ดีกว่า เดี๋ยวติดถอดยังไม่เล่นวางพิณก่อนหยุดเอาพิณมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอถามอีกทีหนึ่งพิณเนี่ย ถ้าแนะนำคนที่ซื้อใหม่ๆเดี๋ยวติดไมค์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอทีมงานผมช้านะครับ ว่าพี่ขอโทษที่ผ่านมาตลอด3
Test test test.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ให้ไปไม่ต้องขอบคุณ <laughs> อ้าวมีให้ติดวางอีก <laughs> อ่ะ คราวเนี้ย พี่ก็พูดเสียงเบาลง
โอเคค่ะ
แล้วเราก็เบาลงอีกทำไมวะ <laughs> เอาประมาณนึงเสียงประมาณนึง
ค่ะ
กูว่ายาววันนี้ <laughs> อยู่ได้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้อยู่สบายๆใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง
พรุ่งนี้กลับอุบลค่ะ
พรุ่งนี้กลับอุบลกลับกี่วัน
กลับไปเรียนค่ะ
กลับไปเรียนอ๋อตอนนี้เราเรียน
ใช่ค่ะกลับไปอยู่บ้านก่อน
หนังสืออยู่ที่อุบล
เรียนอยู่ขอนแก่นค่ะแต่ว่าบ้านอยู่อุบล
เราสัมภาษณ์มาเราไม่จำไง เราไม่จำไง
พี่ถามจริงกวนตีนไหมเนี่ย ไม่ได้กวนไม่ได้กวนใช่ไหม
กลับไปอยู่กับแม่ก่อนค่ะ
อุบลกับขอนแก่นไกลกันปะ
ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะแต่ว่านั่งรถสี่ชั่วโมง
ก็คือไม่ได้กลับไปเรียนสำหรับพี่คือกลับไปอยู่บ้านก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเปิดเรียนก็คือกลับไปเรียน
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาใหม่พรุ่งนี้เราไปไหนครับ
พรุ่งนี้กลับอุบลค่ะ
ไปทำอะไรเอ่ย
กลับไปหาพ่อกับแม่ค่ะ
โอเค แค่นั้นแหละ <laughs> ที่กูต้องการอ่ะ สรุปอายุ19จริงโมเนี่ยกูเริ่มหลอนหมดแล้ว อายุ19จริงๆนะ
ใช่ค่ะ
สัญญานะ
ค่ะ
เป็นไรไม่มองกล้องวะกูคุยวันนี้กูคุยแบบมองลำโพง ว่าแต่ พรุ่งนี้ <laughs> เราไปที่อุบลอยู่อุบลประมาณกี่วัน
อยู่อุบลถึงวันที่25ค่ะ
โอ้ วันที่15แล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่ขอนแก่นต่อ
25ค่ะ
ไม่ใช่ก็คือเราหลังจากไปอุบลเราไปขอนแก่นต่อ
ใช่ค่ะ
กูเหมือนคนหลบหลีกอะไรสองคนมานั่งคุยกัน <laughs> เออ เออ งงจริงๆแนะนำตัวสรุปแนะนำตัวในเพลงหรือแนะนำตัว
น่าจะเป็นเพลงมั้งค่ะ
กูรู้อยู่แล้วแหละว่าเพลงแต่กูอยากรู้ว่าจะตอบว่าอะไรอ่ะต่อขออีกทีนึงเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอะไร
มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อ๋อชื่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยตอนนี้อยู่ปีเท่าไหร่
ใช่ จะขึ้นปีสองค่ะ
จะขึ้นปี2จริง
ค่ะ
<laughs> โอเคพินมาต่อเมื่อกี้ยังไม่จบเพราะว่าเราออกทะเลไปเยอะ เริ่มต้นสำหรับคนที่อยากฝึกฝนพิณต้องซื้อแบบพิณที่เป็นโปร่งหรือว่าเป็นที่สามารถเสียบสายต่อลำโพงออกเสียงได้
แนะนำก็คือเป็นพิณโป่งก่อนก็ได้ค่ะ
พิณโปร่งก่อนก็คือว่าอุปกรณ์ที่คุณจะต้องซื้อเนี่ยมันไม่ต้องเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
แค่พิณตัวเดียวเลยซึ่งลักษณะมันจะไม่ได้เป็นไม้ทึบแบบนี้เพื่อนๆมันจะเป็นมีรูๆเหมือนกีตาร์นั่นเอง
ค่ะ
พิณโป่งนี่คือเวลาเราเล่นปุ๊บก็คือเราสามารถพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
เสียงน้องกูเบาลงเรื่อยๆป่ะวะเนี่ย ไอ้เบ๊บมึงว่าให้น้องนี่เผื่อน้องเขาจะเสียงดังขึ้น
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ่ะ ได้ยินพินโป่งจะเป็นพินเห็นเหล็กไฟใครวะเป็นนึงขอจำหน้าคอมเมนต์ก่อนดิ ใครเล่นมุกวะ พินโป่งจะเป็นหินเหล็กไฟชื่อ CA นะครับรูปหมาจำไว้นะครับใครกด report กดได้นะครับผมไม่มีใครว่านะฮะต่อ ก็คือผมจะบอกให้ว่าคือพินโป่งเนี่ยเป็นพินที่ว่าก็เหมือนกีตาร์โป่งเราสามารถยกไปเล่นที่ไหนก็ได้สมมุติว่าเราอยากเล่นในรถเราก็เอาไปเล่นได้เราอยากเอาไปเล่นที่ไหนก็ได้ตั้งวงกินข้าวก็เอาไปเล่นได้แต่ว่าถ้าเป็น พูดเสียงดังคือต้องบอกว่าพินโป่งเนี่ยราคา ต่ำกว่านั้นก็มีที่เพื่อนๆอาจจะเห็นในแอปนั่นนะก็คือหลายคนก็มีขายอยู่เราสามารถซื้อในตัวที่ว่าทดลองก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยมีหลายคนที่ต้องบอกว่าชอบพินเพราะดูชอบฟังเสียงแต่พอซื้อไปจริงเนี่ยฝึกไม่เกินอาทิตย์เดียวก็
ใช่ ก็ไม่เล่นแล้ว
ตอบช้าไปหน่อยแต่ยังตอบถูกอยู่ก็คือซื้อไปปุ๊บเนี่ยพอฝึกอาทิตย์หนึ่งปุ๊บคือเบื่อรู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครเริ่มต้นพินเนี่ยก็อาจจะฝึกจากซื้อตัวไม่แพงไม่แพงมาได้ก่อนแล้วก็เล่นก่อนแล้วการฝึกเริ่มต้นเนี่ยควรฝึกอย่างไรบอกได้ไหม หรือเป็นความลับ
ก็ ไม่เป็นความลับค่ะก็ขั้นตอนแรกก็คือหนึ่งก็ต้องมีครูก่อนค่ะ
อืม อืม
ใช่
ครูในที่นี้หมายถึงดูจากแอปนู่นนี่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่ายุคนี้เนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่โรงเรียนเราสามารถเปิดตามนู่นนี่อะไรดูได้ก็มีการสอนที่แบบกดตัวง่ายๆขึ้นแล้วก็สำหรับคนใหม่ๆที่ฝึกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหโทษพินใหม่ๆเนี่ยถ้าสมมติเด็กๆซื้อฝึกหรือผู้ใหญ่เนี่ยจะมีตัวหนังสือที่คั่นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีตัวหนังสือที่คั่นเป็นไงลองอธิบายให้เพื่อนๆฟังได้ไหม
ก็จะเป็นตัวโน้ตบอกอันก็จะเป็นช่องเป็นช่องค่ะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโดเป็นโน้ต
จะมีตัวดอเด็กฟอฟันอะไรติดเลยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยกดง่ายขึ้นมากเพราะว่าเพื่อนๆไม่ต้องจำแล้วก็คือสมมติอยากเห็นตรงนี้ว่ากดอันนี้ก็กดได้เลยตัวโดตัวฟาตัวอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแต่ถ้าจะให้เก่งแบบน้องเนี่ยต้องบอกว่าโคตรยากนะครับผม
ใช่ ใช่ ค่ะ
พินมีคอร์ดเหมือนกีตาร์ไหม
มีค่ะ
อ่ะ แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับบุคคลค่ะอยากเล่นแบบสไตล์แบบไหนแต่ส่วนใหญ่เขาจะ นำไปเล่นแบบใช้เป็น เครื่องทำมาหากินแบบรับงานอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงวะแป๊บนึงนะก็คือเอาไปเล่นแบบ
ก็แบบ รับงานแห่อะไรแบบนี้ค่ะใช่
แต่ว่าพองานแห่ก็จะเป็นวงที่พินนี่เล่นกับเครื่องดนตรีอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะเป็นวง สามารถ adapt เข้าได้ทุก
ทุกชนิดคือจะเล่นกับกีตาร์ก็ได้เพราะว่าคือพิณต้องบอกว่าคือถ้าสำหรับพี่เนี่ย
ชนิดค่ะ
พิณเนี่ยเน้นเป็นโซโล่มากกว่า
ค่ะ
คือใครที่เล่นแบบดูแล้วรู้สึกดูเพลินก็คือตึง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 แบบนั้นน่ะจะมันตีคอร์ดได้ด้วยเหรอแต่ตีคอร์ดมันก็จะอาจจะแบบดูไม่สนุกไม่อะไรเท่าแบบว่าการเล่นเป็นตัวโน้ตเนาะเพราะว่ามันสนุกกว่าอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ ใช่